สวัสดีครับร้านตาเก่งล้อโตครับ จะมาแนะนำนะครับล้อแท้ขอบ 22 นะครับ Lenso RTC นะครับ อันนี้แท้ๆเลยนะครับ Lenso งาน Lenso นะครับ หลอดแดงนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลย รหัสสี MB นะครับ งาพร้อมยาง 265 265 40 22 นะครับ ดูนะครับวงแรก ล้อสีเดิมนะครับ ไม่คดไม่ดุ้งนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับที่วงที่2นะครับ มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ นี่วงที่3ครับ นี่วงที่4นะครับ พร้อมใช้เลย นะครับ ดอกยางสวยๆนะครับ ดูดอกยางนะครับ สภาพใหม่สวยๆเลยนะครับ ตุ่มยังอยู่นะครับ ดูครับ ตุ่มยังอยู่เลยนะครับ สวยๆสวยๆเลย นะครับตุ่มยังอยู่สวยๆเลยหนาๆนะครับ พร้อมใช้เลย นะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ ดู นี่ครับเดิมเลยนะครับ ดูครับเดิมๆเลยนะครับ Made in Thailand นะครับ Lenso RTC สเปคล้อนะครับขอบ 22 นะครับ กว้าง 9 ครึ่ง ออฟเซ็ต15 นะครับ สวยๆครับ SUV กระบะยกสูงครับใส่ได้เลย สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ 081-958-2472 นะครับผมตาเก่งล้อโตเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ